วันนี้พามาดูข้างบ้าน ซึ่งข้างบ้านเนี่ยเป็นงานหลังคาที่คล้ายๆกับหลังคากันสาด หลังคาที่เราทำเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าลักษณะของงานหลังคาของเราเนี่ยนะครับเมื่อมาอยู่ข้างบ้านแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือ เวลาการใช้งานนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะก็คือกันพวกน้ำซึมน้ำรั่วเข้าไปในผนัง มันจะมีจ้อยรอยต่ออยู่ระหว่างชั้น1กับชั้น2คุณสังเกตไหมไกลๆมีเส้นอยู่ เส้นไกลๆเลยนะที่มันขีดไปปึ๊บนะโอเค เข้าใจเนาะทีนี้เวลาเราทำเนี่ยนะครับ เราก็ เอาหลังคาเนี่ยนะเราก็เอา flashing เนี่ยนะครับทำการกรีดเข้าไป แต่ไม่ได้กรีดเข้าไปในตรงร่องนะ ตรงร่องเนี่ยเขาทำการเซาะไว้เพื่อที่จะแบ่งคานบนคานล่าง สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน M Life บางแค สาทรหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
M Life นะครับต้องบอกว่าต้องออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับ อันนี้คือชื่อหมู่บ้านเขาคุณผู้ชมเนาะ แล้วต้องบอกว่าผมชอบที่สุดก็คือป้ายบอกซอยเนี่ยเด่นชัดแล้วก็ดูสวยดูแบบมี value มากๆ อันนี้คือชอบนะแล้วก็ตัวบ้านเขาก็ดีไซน์สวยเลยนะครับในการต่อเติมบ้านเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า โครงการนี้นะครับยังติดอยู่นิดนึงก็คือหลังคากับตัวบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยแบบไปในโทนเดียวกันนิดนึงนะถ้าเป็นไปได้นะถ้าโครงการเขาให้ทาสีแบบครีมครีมหน่อยหรือสีขาวหน่อยผมคิดว่ามันจะ match กับตัวบ้านมากกว่านี้ แต่ทั้งซอยเนี่ยก็เป็นหลังคาโครงดำหมดเลยนะครับก็แล้วแต่คนชอบละกันทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณชอบดำๆหลังคาคุณก็จะเด่น แต่มันหลังคาก็เข้าเหมือนกันนะสีโครงเหล็กสีดำก็จะเข้ากับรั้วบ้าน สังเกตรั้วบ้านเนาะเป็นรั้วสีดำนะครับแล้วก็เล่นลูกเล่นดีไซน์เนี่ยเอาแบบ เรียบหรูอะง่ายๆเลยตีโค้งแล้วก็มีกลมๆคือลักษณะในการทำบ้านปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะพูดกันว่าน้อยแต่มาก ไม่ต้องเอาลวดลายถักอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องมีสีสันเยอะแยะนะครับ มันก็จะดูแบบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ วันนี้พามาดูข้างบ้าน ซึ่งข้างบ้านเนี่ยเป็นงานหลังคาที่คล้ายๆกับหลังคากันสาด หลังคาที่เราทำเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าลักษณะของงานหลังคาของเราเนี่ยนะครับเมื่อมาอยู่ข้างบ้านแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือ เวลาการใช้งานนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะก็คือกันพวกน้ำซึมน้ำรั่วเข้าไปในผนัง โดยส่วนมากแล้วเนี่ยตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยจะมี 2 ชั้นนะครับ มันจะมีรอยต่ออยู่เดี๋ยวผมหาก่อนหลังไหนอย่างตรงนี้ผมเห็นขออนุญาตเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกัน มันจะมีจอยรอยต่ออยู่ระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 คุณสังเกตไหมไกลๆมีเส้นอยู่ เส้นไกลๆเลยนะที่มันขีดไว้ปึ๊บนะโอเค เข้าใจเนาะทีนี้เวลาเราทำเนี่ยนะครับ เราก็ เอาหลังคาเนี่ยนะเราก็เอา flashing เนี่ยนะครับทำการกรีดเข้าไป แต่ไม่ได้กรีดเข้าไปในตรงร่องนะ ตรงร่องเนี่ยเขาทำการเซาะไว้เพื่อที่จะแบ่งคานบนคานล่าง เพื่อที่จะแยกจอยกันอย่างตรงนี้ก็จะเห็นชัดกว่านี่ข้างบ้านนี้ก็ได้ จะเป็นจอย แล้วถ้ามันเป็นตัวบ้านนะฮะที่เขาสร้างมาจากแผ่น precast หรือผนังสำเร็จเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นช่วงรอยต่อที่เขาทำการยิง PU ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันรั่วระหว่างรอยต่อโครงสร้างนะ ซึ่งการทำหลังคาของเราเนี่ยระดับของหลังคาก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละ ประมาณเส้นนั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกกับทาง ช่างของเรานะว่า เวลาเราจะเก็บงานเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยเราควรที่จะกรีด flashing เนี่ยเหนือขึ้นไปหรือต่ำลงมานะครับอย่าไปกรีดตรงร่องนั้น แล้วก็เวลาทำหลังคาตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันเรื่องของฝนสาด เรื่องของแดดที่จะสาดเข้าไปหน้าต่างข้างบ้านแบบนี้นะครับ หน้าต่างพวกนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าอยู่ไปนานๆแล้วนะครับ ก็จะเกิดปัญหาเช่น น้ำจะรั่วซึมเข้าไปตามมุมวงกบ มุมวงกบคืออะไร วงกบก็คือสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่าวงกบนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นวงหรอก มันเป็นช่องสี่เหลี่ยม น้ำเนี่ยมันจะเข้าไประหว่างตัวกรอบนะครับกรอบกระจกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็น UPVC แบบนี้เข้าไปแน่นอน เพราะว่าเวลาเขาประกอบเนี่ยเขาเอาหน้าต่างเนี่ยใส่ยัดเข้าไปในปูนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ดังนั้นเนี่ยปูนกับพลาสติกมันไม่ได้เชื่อมกันอยู่แล้ว มันก็ต้องเชื่อมกันด้วยพวก PU หรือซิลิโคนนะครับ นานๆไปมันก็จะเสื่อมนะ ทีนี้ การเสื่อมของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแดด ขึ้นอยู่กับอากาศ ขึ้นอยู่กับน้ำด้วย ปัจจัยมีหลายอย่างทำให้ซิลิโคนเสื่อม ในทางกลับกันก็คือ ถ้าไม่มีหลังคาเลย ตรงนี้เนี่ยเขาจึงจะต้องมีพวกบัวเอาไว้ตัดน้ำมาดูใกล้ๆอันนี้คือบัวบน แล้วก็จะมีการเซาะร่องตัดน้ำด้วยนะครับ บัวพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องของน้ำเนี่ยเวลาฝนมันตกลงผนังเนาะแล้วมันก็จะเดนเข้าไปที่หน้าต่างโดยตรงเนี่ยเวลามันไหลจากข้างบนลงมา อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับมีร่องตัดน้ำอยู่นะแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับเวลาฝนตกเนี่ยมันไม่ได้ตกแค่ผนังข้างบนดิมันสาดเข้าไปเต็มๆเลย ดังนั้นทั้งแดดทั้งอะไรเนี่ยที่ส่องไปเนี่ยมันทำให้ซิลิโคนเนี่ยเสื่อม แล้วก็ เสื่อมไวแล้วกันเรียกว่าเสื่อมไวขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อคุณทำหลังคาแล้วเนี่ยฝนตรงนี้ก็แทบไม่โดนแล้วโดนก็แบบโอ้โหละอองบางๆอ่ะแดดก็โดนเป็นเวลานะครับ อายุการใช้งานของ หน้าต่างตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ต้องบอกว่า เมื่ออายุการใช้งานมันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยการที่คุณจะมา maintenance บ่อยๆ มันก็แทบไม่มีเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือหลังคาตรงนี้จะช่วยไว้นะใครที่มีบ้านหัวมุมเนี่ยผมก็อยากแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ทำหลังคากันสาดด้านข้างนะไม่ว่าคุณจะตั้งเสาหรือทำแบบเป็นแขนค้ำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะถ้าใครที่กังวลนะว่าเพื่อนบ้านเขาจะร้องเรียนเนี่ยเวลาอยู่ทาวน์โฮมส่วนมากเขาต่อเติมกันข้างบ้านเนี่ยเกือบหมด แต่ใครที่บอกว่าจะเอารั้วออกแล้วก่อผนังอะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ต้องไปคุยกันอีกยาวนะครับการขออนุญาตน่าจะยากขึ้นแต่ทำหลังคากันสาดชายหลังคาเนี่ยให้อยู่ในแนวรั้วไม่เลยรั้วมาแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้แล้วก็ตรงนี้ส่วนมากต้องบอกว่าน่าจะ90%นิติบุคคลอนุญาตให้ทำอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นบ้านหัวมุมแบบนี้เนาะทีนี้ในการออกแบบดีไซน์ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบที่เราจะทำให้บ้านเราสวยงามนะครับซึ่งหลังนี้เนี่ย ทางตัวหลังคาตรงนี้นะครับจะเป็นมุมช่องว่างที่เราเว้นเอาไว้ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำด้านข้างเนี่ยออกมาต่อกับด้านหน้าเลยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงมุมตรงนี้มันจะเป็นสันตะเข้นะครับแล้วหลังคาจะคุมหมดนะครับแต่ถ้าการเปิดเว้นไว้แบบนี้มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะตรงนี้ก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้อะไรได้หรือมุมด้านในตรงนี้คุณสามารถปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือดีไซน์แต่ถ้าใครบอกไม่อยากโดนน้ำไม่อยากโดนแดดเลยก็ทำปิดตรงสันตะเข้ไว้ตรงมุมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับอันนี้คือบริเวณหน้าบ้านเนาะแต่เมื่อเดินออกมาด้านข้างแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งอีกมุมหนึ่งเลยนะครับถ้าใครที่ชอบแดดแบบ เขาเรียกว่าเป็นเวลานะการซื้อบ้านหัวมุมเนี่ยก็มันจะมีให้เลือกเนาะแดดเช้าแดดบ่ายอะไรประมาณนี้นะครับถ้าแดดขึ้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ตอนเช้าก็จะร่ม นะครับยิ่งมีหลังคาด้วยยิ่งสบายนะครับอ่ะตรงนี้อีกอันนึงก็คือเป็นหลังคาที่ใช้แขนค้ำอย่างเดียวโดยที่แขนค้ำเนี่ยเราจะใช้ จำนวนคือ4เส้น1 2 3 4 4เส้นเราจะไม่ได้ใช้แขนค้ำแผงนะแต่มันสามารถรับน้ำหนักได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าด้วยตัวหลังคาเนี่ยยื่นออกไปมากกว่านี้หรือหลังคามีการเสริมฝ้าระแนงเข้าไปเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แขนค้ำแผงจะแข็งแรงกว่านะครับ หลังนี้นะครับไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่เจ้าถ้วยนี้แหละเนาะถ้วยนี้จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันก็หลักๆก็คือหาซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก นะครับที่บ้านผมเป็นรูปหน้าแมวสีขาวนะครับเขามีสติกเกอร์มาแปะแล้วก็แปะลูกตาแล้วก็แปะปากแมวอะไรมาเนี้ยก็เป็นรูปหน้าแมวแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นกลวยแบบคล้ายๆประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆดอกไม้อะไรประมาณนี้นะก็วิธีการติดตั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเราสามารถเอาใส่กับรางน้ำสแตนเลสของเราได้ซึ่งเรามีรางน้ำสแตนเลสของเราอยู่แล้วเนาะเอาสวมแล้วตรงนี้ช่างของเราเนี่ยก็ทำการประดิษฐ์ประดอยให้ มันไม่ได้มาเป็นเส้นนะมันต้องมีการร้อยนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นช่างของเราก็ทำให้นะครับด้านล่างสุดก็จะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนัก ตุ้มถ่วงน้ำหนักเนี่ยเราจะต้องใส่นะครับเจ้าตุ้มเนี่ยจะทำให้ตรงนี้มันตรงนะเวลาลมแรงๆมันอาจจะมีการโยบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ต้องตกใจนะครับบางท่านอาจจะมองว่าอุ้ยเดี๋ยวน้ำมันลงเสร็จแล้วพื้นตรงนี้เป็นรูน้ำมันจะกัดเซาะอุ้ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับบ้านผมใช้มาเข้าปีที่3แล้วก็ยังดีอยู่แล้วก็บอกตรงว่า happy นะ ผม happy กับกว่าการใส่ท่ออีก นะครับใส่ท่อผมรู้สึกว่ามันดูเทอะทะไปอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอันนี้คืออีกอย่างนึงคือกรวยรางน้ำคุณลูกค้าซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่รู้ซื้อที่ไหนถามแอดมินเราได้เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้นะครับไม่แพงเซตหนึ่งขอบอกราคาก่อนเซตหนึ่งไม่น่าจะเกิน 2,000 ไม่น่าจะเกินเซตหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะเดินเข้ามาเรื่อยๆคุณผู้ชม จะสังเกตด้านบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาแผ่นไวนิลเหมือนหน้าบ้านเลยนะครับซึ่งผมแนะนำแบบนี้แล้วกันเนาะถ้าคุณจะต่อเติมบ้านนะหน้าบ้านใช้ไวนิลหลังบ้านไอ้ข้างบ้านใช้เมทัลชีทผมว่ามันจะไปให้สุดก็ต้องไปให้สุดละนะครับถ้าเมทัลชีท PU หมดก็เมทัลชีท PU หมดนะครับผมไม่แนะนำว่าให้ใช้แบบแยกกันไม่ค่อย work หรอกนะไอ้อย่างตรงนี้เนี่ยเป็นไวนิล นะครับก็ มันก็จะได้เป็นท้องสีขาวนะครับข้างบ้านก็จะเหมือนกันข้างบ้านก็จะเป็นท้องสีขาวเหมือนกันนะก็ยาวไปที่บริเวณหลังบ้านเลย นะตรงนี้ทั้งแถบเนี่ยยื่นออกจากตัวบ้านมาเนี่ยเสมอรั้วที่ผมเคยบอกว่า คุณลูกค้าหลายท่านถามดีกว่าว่ายื่นได้กี่เมตรเราก็บอกว่า2เมตรกำลังดีครับอย่าให้เกินนี้เลยถ้าเกินนี้อาจจะต้องเสริมแขนค้ำนะใส่แขนค้ำมากขึ้นตรงนี้4ชุดนี่ถือว่าโอเคนะถ้า3ชุดผมยังกังวลแต่4เนี่ยกำลังโอเคแต่ถ้าเป็นแขนค้ำแผงก็จะรับน้ำหนักได้ดีกว่านะครับด้านบนตรงนี้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับทาด้วยสีดำด้านยาวมาเลยตรงนี้ติดด้วยไฟกล่องนะครับลักษณะการขึ้นโครงหลังคาคือใช้แปรคู่นิ้วคูณนิ้วเนาะแล้วก็มีการเสริมจันทันนะครับระยะจันทันก็คือไม่เกิน1เมตรอะไรประมาณนี้เนาะยาวมาถึงหลังบ้านตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่คุณลูกค้าอยากให้เราเว้นไว้เว้นนี่คือเปิดโล่งนะตรงนี้เปิดโล่งนะครับด้านหลังนี่คือของเพื่อนบ้านนะครับแต่ด้านในตรงนี้เป็นห้องครัวของเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวนิดนึงก่อน ห้องครัวนะครับขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะฮะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็นห้องครัวที่ท่าน เจ้าของบ้านนะครับแบ่งการใช้สอยเนาะก็คือเคาน์เตอร์3เมตรข้างในสุดเป็นที่เก็บแทงน้ำปั๊มน้ำนะครับอันนี้จะอยู่ในราคาแพ็กเกจของเราหมดเลยนะครับความสวยงามตรงนี้คุณสร้างสรรค์ด้วยตัวเองได้นะครับ เกี่ยวกับการ customize นะครับพวกลายกระเบื้องลายหน้าบานเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลง detail ให้นะครับเดี๋ยวขอสรุปคลิปนี้นิดนึงนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะสื่อคือข้างบ้านเนี่ยถ้าคุณปล่อยโล่งๆไว้นะครับถ้ายิ่งเป็นทาวน์โฮมนะแล้วยิ่งเป็นผนัง precast นะโอกาสที่จะเกิดปัญหาน้ำซึมเข้าผนังเนี่ยมีสูงมากดังนั้นเนี่ยกันสาดเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยกันแดดกันฝนได้อยู่แล้วเอาของมาวางตรงนี้ได้เป็นที่นั่งทานหมูกระทะก็ได้อะไรก็ได้นะครับลักษณะของโครงสร้างนะครับสรุปแบบสั้นๆเลยก็คือถ้าคุณจะทำแบบนี้ผมแนะนำราคาประหยัดแล้วก็ไม่บานปลายด้วยนะราคาประหยัดหมายความว่าใช้วัสดุที่เหมาะสมกับหน้างาน matching กับหน้างานไม่เกินสเปคไม่ over spec หรือไม่ใช้สเปคน้อยจนเกินไปนะครับแต่ถ้าคุณมีราคาที่ถูกกว่านี้ คุณอาจจะ ผมใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะต้องเทียบเรื่องของสเปค เรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับว่าใช้แบบเดียวกันหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่พื้นเลย พื้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นด้านข้างแบบนี้เทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคา ผมแนะนำให้ใช้เสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตรนะครับ6เมตรก็คือดีสุดลูกค้าบางท่านบอกว่าใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมยาว 6 เมตร พอมาลงหน้างานจริง ลงได้แค่4เมตร50 ลงได้แค่ 5 เมตร หรือลงได้แค่5เมตร50นะครับอันนี้สิ่งที่พูดก็คือคุณลูกค้าก็ถามมาว่าทำไมไม่ลงให้มัน 6 เมตรไปเลย เราก็บอกว่าบางทีเราขย่มไปแล้วเนี่ยมันไปเจอดินชั้นแข็งแล้ว ถือว่ามันดีแล้วนะ แต่ถ้าคุณเอา 6 เมตรเนี่ยขย่มเสร็จมันยังส่งไปใต้ดินได้อีกเนี่ยแสดงว่ามันยังไปได้อีกแล้วมันก็ไม่แข็งแรงนึกภาพตามผมได้เนาะดังนั้นเหลือเศษข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราทำการตัดหัวเสาเข็ม ถ้ามันเหลือเกินเมตร เราจะแซมข้างๆให้ ถ้าเหลือไม่เกินเราก็จะเอาไปทิ้งให้นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้กรณีเสาเข็มหกเหลี่ยมนะลูกค้าบางท่านบอกโอ้ยรู้งี้สมมุตินะสั่ง 6 เมตรมาลงได้ 4 เมตรลูกนี้ผมสั่ง 4 เมตรมาดีกว่า บางทีเนี่ยสั่ง 4 เมตรมาแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขาว่าโชคร้ายเนาะดินแถวนั้นเนี่ยผมใช้ว่าแต่ละโครงการดีกว่าแต่ละโครงการเนี่ยดินไม่เท่ากัน ถ้าโชคร้ายดินแถวนั้น 4 เมตรลงไปเสมอดิน ช่างบอกว่าจะให้ผมส่งลงไปอีก 30 เซนไหมครับ จะได้ไม่ต้องไปขุด footing ช่างส่งได้นะเพราะช่างรู้สึกว่าคนขย่มทุกวันเนี่ยนะครับเขาจะรู้น้ำหนักดี นะครับถ้าเขาบอกว่าได้อีกแสดงว่าเข็มของคุณอะที่ลงไปเนี่ยมันอาจจะช่วยได้แบบน้อยมากนะครับอ่ะสั้นๆเนาะทีนี้เมื่อลงเสาเข็มเสร็จแล้ว การทำพื้นนะครับ ลักษณะการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแบบปูพรมเนี่ยการทำพื้นก็จะง่ายนะครับบางท่านใส่ไวเมทแล้วเทปูนเลยก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้เหล็ก RB9 S15 เซนจะแข็งแรงกว่านะครับก็ทำยาวถึงด้านหลังนู้นเลยเนาะทีนี้เมื่อคุณเทพื้นเสร็จเทเสร็จแล้วก็ทำหลังคางานหลังคางานปูกระเบื้องเนี่ยนะครับงานเสาเข็มหกเหลี่ยมมันสามารถรับน้ำหนักได้สบายๆนะครับอ่ะใครที่กำลังที่ทำข้างบ้านผมแนะนำสเปคแบบนี้กำลังดี แต่ถ้าช่างบอกคุณว่าเขาไม่ต้องลงเสาเข็มหรอกดินแถวนี้แข็งแล้ว ต้องดูว่าดินแถวนั้นคือแถวไหน จังหวัดอะไรนะครับเพราะว่าดินในกรุงเทพมหานครต่างเขตต่างอำเภอกันเนี่ยดินก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับกันสาดข้างตัวบ้านคุณผู้ชม หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่กำลังจะคิดจะทำกันสาดอยู่ ถ้ามีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยประมาณ 2 เมตรเนี่ยทำเป็นกันสาดแบบนี้จบเลย ไม่ต้องกลัวทรุดน้ำไม่ต้องรั่วเลยสบายๆแต่ถ้าใครอยาก private อยากทำแผงระแนงนะครับ ด้านในเรามีแผงระแนงอยู่เนาะสีขาวเมื่อกี้เดินผ่านอยู่นะครับ และไม่ได้เฉพาะระแนงตรงนู้นนะอยากทำระแนงยาวมาแบบนี้ทำได้นะครับทำได้ไม่ได้เป็นผนังทึบนะครับ โครงการอนุญาตให้ทำแต่ถ้าเป็นผนังทึบก่ออิฐนะครับ ก็เว้นมา 50 เซนแต่ถ้าไม่อยากเว้นเลยถ้าเป็นทาวน์โฮมโดยส่วนมากแล้วนะเกินครึ่งผมใช้คำพูดอย่างนี้เดี๋ยวเกินครึ่งนะเขาอนุญาตให้คุณเนี่ย ตีระแนงนะครับ ใกล้กับรั้วได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้เราเว้นมาประมาณสัก 5 ถึง 10 เซนเว้นระแนงออกมาเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันไปเบียดจนเกินไป อันนี้ก็ดูสวย ถ้าอยาก private หมดเลยก็ทำระแนงยาวเลยก็ได้ ถ้าคุณทำระแนงยาวนะ แดดก็ส่องน้อย ฝนนี่แทบไม่โดนหน้าต่างเลย คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะรั่วเข้าบ้านนะครับ แต่ใครที่ซื้อทาวน์โฮมแล้วยิ่งทาวน์โฮมหลังมุม เจอปัญหาน้ำรั่วเข้าบ้านคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ให้ผมจะแนะนำให้ แต่ก่อนผมเคยอยู่ทาวน์โฮมหลังมุมมาก่อน ซึ่งผมรู้ดีว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันกวนใจมาก บางทีเนี่ยน้ำนองเต็มพื้นบ้านเลยนะ ผมยกตัวอย่างนะ ยิ่งหลังนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าโครงการเขาให้มาหรืออะไรนะฮะ พื้นเนี่ย นะครับเนี่ยพื้นเนี่ยมันเป็นคล้ายพื้นลามิเนต ปกติแล้วชั้นล่างคุณผู้ชมจะต้องปูเป็นแกรนิโต้นะ ถ้าเป็นพื้นลามิเนตนี่แล้วยิ่งมีน้ำซึมเข้ามานะ โอ้ยแป๊บเดียว เปลี่ยนหมด ถ้าบวมแผ่นหนึ่งนะ ไปหาซื้อใหม่ หาซื้อยากมาก สเปคเดิมแบบเดิมนี่ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนอย่างไร ใครที่เจอปัญหาลามิเนตบวม กระเบื้องยางบวมแล้ว รู้สึกว่าหาเปลี่ยนไม่ได้ลองคอมเมนต์มา เดี๋ยวผมมีแหล่งซื้อแนะนำให้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้คุณผู้ชม ขอบคุณมาก ๆ เลยอยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ